สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย สวัสดีเดือนตุลาคมนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคม มาแล้วค่ะ เราก้าวเข้าสู่เดือนสิบเนาะ ความตื่นเต้นความสนุกสนานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บรรยากาศเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ ฟังไว้ในทุกๆคลิปเป็น guideline สื่อกลางพลังใจพลังงานสร้างภูมิคุ้มกันจิตใจให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ เพราะเส้นทางของชีวิตของเรานะคะ เราจะต้องตัดสินใจเลือกมีเป้าหมายมีการวางแผนนะคะ แล้วก็กว่าที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จได้ มันคือการกระทำของเราในทุกๆวันนี่แหละ เล็กๆน้อยๆนี่แหละที่เราจะเติบโตในสิ่งสิ่งนั้น เชื่อว่าทุกคนมี ทุกคนต้องการอิสรภาพ ทุกคนมีเป้าหมายในตัวเองนะคะ และเชื่อว่าถ้าทุกคนกำลังลงมือทำในสิ่งสิ่งนั้น จะประสบความสำเร็จในสักวันหนึ่งอย่างแน่นอนเลยนะคะทุกคน แล้วก็เปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ ใน เดือนนี้ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคมนะคะ รับแค่ เจ็ด วันคิว แอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะปิดรับทิ้งระยะเวลายาวไปอีกนะคะ เหมือนเดิม จะไม่ค่อยได้ รับ แล้วนะคะทุกคน อาจจะนานๆรับทีนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา ไม่มีเวลาเลยนะคะ ทีนี้ มาดู พลังงานของวันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคนสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้น ก็ยังคงอยู่ใน ความตื่นเต้นนะคะทุกคน เราก้าวเข้าสู่การเฉลิมฉลอง สู่หน้าเทศกาล สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น นับถอยหลังไปสู่ การก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ Dream Place งดงามมากๆเลยนะคะ Temperance สวยงามมากๆ The Sun โอ้โห ต้องโอ้โหแบบนี้เลยนะคะ ไพ่แวบๆเกิดขึ้นเป็น Nine of Earth แล้วก็ Nine of Water Nine of Water สิบเอ็ด สิบเอ็ด Strength Ace of Wands อืม แล้วก็มี The Emperor อยู่ข้างหลังนะคะ สัญญาณของ Six of Cups สัญญาณของ Six of Water สัญญาณของ Nine of Air สัญญาณของ Two of Fire อะไรบางอย่างกำลังจะปรากฏ บางสิ่งเกิดขึ้นกับทุกคนในเร็วๆนี้ สวยงามที่สุดเลยนะคะ ต้องบอกว่า สาม ใบแรกนี้ สวยงามมาก The Empress จักรพรรดิ จักรพรรดิสู่ความ อ่า คุณคือ คุณคือความสุข คุณคือความอุดมสมบูรณ์ คุณคือ Divine Feminine นะ คุณคือความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย คุณคือผู้ที่ ต้องบอกว่าเป็น เทพบุตรและเทพสตรีของพระเจ้านะคะ พลังงาน ความงดงามในตัวตนของคุณ หมายเลข สามสามสาม นะคะ จักรพรรดิผู้ซึ่งเติบโต คุณกำลังเติบโต คุณกำลังสร้างความสำเร็จของตัวเอง คุณกำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นจริง และกำลังสร้างทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้เกิดขึ้นจริง คุณ จงเชื่อมั่นในใน พลังของคุณ เชื่อมั่นใน ตัวเอง เชื่อมั่นในเสน่ห์ของคุณ เชื่อมั่นในความสามารถ เชื่อมั่นในเป้าหมายของคุณ นี่คือพลังงานของ คือมันเป็นบางสิ่งที่สะท้อนมาจากคุณ อย่างที่บอกตอนแรกว่าเราคือ เราคือ คือทุกคนจะประสบความสำเร็จ นี่คือสัญญาณของจักรพรรดิ ทุกคนจะประสบความสำเร็จได้ โดยที่ในระหว่างทางนี้แหละที่เราแบบทำเล็กๆน้อยๆทำ จุกจิกประจำวันของเรา มีเป้าหมายของเรา เรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไร สัญชาตญาณของคุณ การคอนเนคของคุณนะคะ กำลังทำให้คุณได้ไปสู่ชีวิตใหม่ The Sun นะ คุณกำลังได้เปลี่ยนแปลงถ่ายเท การเดินทางไปสู่สิ่งที่ไม่เคย อาจจะคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้น ไม่น่าเชื่อจะเกิดขึ้น หรือ มันอาจจะแบบ มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นทุกคน คือความมหัศจรรย์ของมนุษย์เรามี มีแทรกซึมอยู่ในเหตุการณ์เรื่องราว อยู่ในร่างกายของเรานี่แหละนะคะ สมมติว่า สมมติว่าเรากำลังไม่สบายหรือเจ็บป่วยอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แล้ว ภายในร่างกายของเราบอกให้เรา รู้สึกว่ามัน มันจะต้องไม่โอเคแล้วนะ เราจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว ถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังเรียนรู้กับร่างกายตัวเราเอง เราจะรู้ว่าเราจะต้องแก้ไขยังไงนะคะ สมมติว่าเราแบบ ง่ายๆเลย ถ้าเราแบบปวดเมื่อยเราก็ต้องไปยืดตัว ถูกไหมคะ ปวดเมื่อยยืดตัวเสร็จอ่ะยังไม่หายก็ปวดเมื่อยอีกแล้ว แสดงว่าร่างกายกล้ามเนื้อหรืออะไรภายในของเราไม่แข็ง ไม่แข็งแรงแล้ว เพราะฉะนั้นคือความแข็งแกร่งนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความแข็งแกร่ง พลังงานความหยาง ความหยินนะคะ อะไรบางอย่างของเราเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าจะเป็นสภาพจิตใจนะคะ Five of Water สภาพจิตใจ อารมณ์ความรู้สึก แล้วก็ไอเดีย นี่คือสัญญาณของ Balance สมดุล Control Self Control Compromise นะคะ แล้วก็ The Sun Success ความสำเร็จชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว มันคือ ความฝัน ของคุณกำลังเป็นจริง ทุกคนคือตอนนี้พลังงานที่กำลังสื่อออกมาให้กับทุกคนได้รับ ฟังให้ได้ยิน มันมีอะไรที่ที่ที่มากกว่านั้น มันมีอะไรที่แบบ บรรยายไม่หมดนะคะ มันรู้สึกว่ามันคือมันคือความจริงของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น มันคือเรื่องราวความสุขสนาน การเฉลิมฉลองชีวิตใหม่ ความสดใส ความรุ่งเรือง คุณกำลังเติบโตไปสู่ทิศทางของความสำเร็จ คุณกำลังได้พบเจอคนรัก คุณกำลังได้ได้เรียนรู้ประสบการณ์บางอย่างสู่การเดินหน้าสู่ความสำเร็จในทิศทางที่ที่ดีกว่าของชีวิตคุณกำลังเติบโตทั้งหน้าที่การงานการเงิน แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตนะคะ ด้วย ด้วยจากความฝันที่กลายเป็นจริงนะคะ The Emperor แล้วก็แล้วก็ King of Earth นะคะ คุณจะมีทรัพย์สิน คุณจะมีเงิน คุณจะมีการเติบโตในทิศทางที่ ที่พร้อมนะคะ ในทุกๆด้านจริงๆ และสิ่งที่คุณฝันไว้กำลังจะมา ไม่ว่าความฝันของคุณคืออะไร นี่คือความสุขจริงๆ และความสุขที่แท้จริงอย่างยั่งยืนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณคู่ควรที่จะได้รับกับความสุขและความสำเร็จที่ดีกว่านะคะ คุณจะได้ตัดสินใจเดินทางไปสู่สิ่งใหม่ๆ คุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณถามหา จะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณอย่างอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ในการขยับขยายเติบโตว่าชีวิตคุณกำลังพุ่งไปอย่างข้างหน้ากำลังก้าวไปสู่ในวันข้างหน้า และโอกาสเยอะแยะมากมายเลยที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เป็นข่าวดี เป็นพลังงานบวกมาก เป็นพลังงานแบบมีแต่เรื่อง positive เรื่องข่าวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะคุณรู้ว่าคุณจะต้อง control ตัวเองยังไงนะคะ เก้าดาบยังคงอยู่นะคะ อะไรที่เป็น negative อะไรที่เป็นความกังวล อะไรที่เป็นการที่แบบยังนอนไม่หลับนะคะ กระสับกระส่ายนะคะ อย่าหลอกตัวเอง นะทุกคนต้อง ต้องบอกทุกคนว่าอย่าหลอกตัวเอง เราอาจจะ เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราหลอกตัวเองอยู่ หรือเราปิดกั้นอะไรตัวเองอยู่ หรือว่าเรากำลังติดอะไรกับตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะปลดล็อกในสิ่งสิ่งนั้นผ่อนคลายในสิ่งสิ่งนั้น ทุกคนอาจจะฟังเข้าใจ แต่เมื่อถึงเหตุการณ์นั้นหรือสิ่งที่คุณคิดได้ในตอนเวลานั้น มันอาจจะเข้าใจได้อย่างแท้จริงและลึกซึ้งมากขึ้นกับคำว่า ไม่หลอกตัวเองนะคะ ว่าแบบ ไม่ทำอะไรที่รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเรา ไม่ทำอะไรที่รู้สึกว่าฝืนตัวเรานะ เพราะฉะนั้น อนาคตอยู่ที่มือของคุณ อนาคตอยู่ที่คุณตัดสินใจ อนาคตอยู่ที่ความเชื่อมั่นมั่นใจของคุณ และคุณค่าของคำว่าธรรมชาติจริงๆ คุณกำลังได้โยกย้ายสู่การเดินทางการเปลี่ยนแปลง คำตอบกำลังจะเกิดขึ้น การแต่งงาน สร้างครอบครัว การเฉลิมฉลอง มี ลูกนะคะ มีลูกมีชีวิตใหม่ มีความรักครั้งใหม่ มีเส้นทางใหม่ของชีวิต มีการเติบโตเรื่องของการงาน การเติบโตเรื่องการขยับขยายธุรกิจ มีความท้าทายใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มีการโยกย้ายไปสู่สู่ถิ่นฐานใหม่ที่ใหม่สถานที่ใหม่ๆนะคะ ใครบางคนจะกลับมาหาคุณ ใครบางคนกำลังติดต่อมาหาคุณ มีพลังงานของการติดต่อ มีพลังงานของใครบางคนที่ที่กำลังเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นจริง ความรักของคุณจะจะงดงามมากๆ เพราะว่าพลังงานบางอย่างเกิดขึ้น หมายเลข สิบเอ็ด หมายเลข สาม หมายเลข สิบสี่ หมายเลข สิบเก้า แล้วก็หมายเลข สี่ ความมั่นคงจักรพรรดิ คู่ชีวิตนะคะ Divine Masculine Divine Feminine The One คนที่ใช่ของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นบ้านของคุณ ใครบางคนจะเป็นบ้านของคุณ ใครบางคนจะเป็นจะเป็นที่รักของคุณนะคะ จะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุดนะคะ มาก ๆ เลยนะคะ Four of Earth สัญญาณบางอย่างกำลังถูกเปิดขึ้นแล้ว King of Earth คุณกำลังเติบโตมาก ๆ นะคะ สู่ช่วงเวลาของการเติบโตชีวิตไปสู่อิสรภาพมาก ๆ เลย The Sun เกิดขึ้นขณะนี้ งดงามที่สุดก้าวเข้าสู่สิ่งที่ท้าทายคุณแล้วนะคะ แล้วคุณพร้อมที่จะท้าทายตัวคุณเองหรือยัง เชื่อในสัญชาตญาณของคุณที่คุณกำลังรู้สึกสัมผัสต่อไปนี้ มันคือคุณค่าของการเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่ไม่น่าเชื่อมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่คือเซอร์ไพรส์ของการเปลี่ยนแปลงข่าวดีโอกาสนะคะ ในงานโอกาสในการเติบโตในการเดินทางการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปสู่ขั้นที่พิเศษมากนะคะ วิเศษมากคุณคู่ควรที่จะได้รับทุกสิ่งที่ที่คุณรอที่คุณต้องการนะคะ บางท่านอาจจะได้เดินทางขอพรไหว้พระอธิษฐาน หรือว่าได้เติมพลังให้กับตัวเอง หรือว่ากำลังได้เดินทางไปยังต่างประเทศลงทุนการเปลี่ยนแปลงทำธุรกิจหน้าที่การงาน คุณกำลังเชื่อมโยงพลังงานของคุณไปสู่ในทิศทางของการได้ทำธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง การได้เป็นนายของตัวเอง การได้ก้าวไปสู่ในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคุณ The Emperor สวยงามมากจักรพรรดิผู้ซึ่งจะทำให้คุณได้เห็นกับความรักความผูกพันของคนในอดีตกาลของใครบางคนกำลังเดินทาง หรือกำลังทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณปรากฏขึ้นเป็นความจริงนะคะ การเฉลิมเฉลิมฉลองการแต่งงานการมั่นหมายกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การพบเจอพบรักกับสิ่งที่คู่ควรกับคุณกำลังจะเกิดขึ้นสวยงามที่สุดเลย ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่สะท้อนถึงการเป็นผู้ให้แล้วก็ผู้เกิดในเรื่องของการเติบโตไปด้วยกันนะเคียงข้างเคียงคู่ไปด้วยกันจริงๆ สวยงามที่สุด ใครบางคนเป็นห่วงคุณ ใครบางคนคิดถึงคุณ ใครบางคนรอคอยคุณ มากๆนะคะ อดใจรอกับสิ่งที่คู่ควรกับคุณที่สุด อะไรที่ไม่คู่ควรจงถอยกลับไปนะคะ ถอยกลับมาเป็นตัวของตัวเองทุกคน เชื่อเชื่อในพลังงานของคุณ The Empress คุณงดงามมากๆนะคะ คุณเป็นคุณกำลังได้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 ถูกเซอร์ไพรส์จากจักรวาลจากพระเจ้าที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณค่าของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน แล้วก็การเติบโต คุณจะมีโชคดีในเรื่องราวของความรัก คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการงาน เรียกได้ว่าจังหวะช่วงนี้เป็นการก้าวกระโดดหรือว่าการกอบโกยสำหรับหลายๆท่านเหมือนกันสำหรับการเติบโตในการลงทุน การได้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ เงินทองที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามา หรือว่าการเติบโตขยับขยายในด้านอื่นๆที่กำลังจะเกิดขึ้นสวยงามมากๆ กับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น control พลังงานของตัวตนของคุณ ปรับเปลี่ยนสมดุลอะไรบางอย่าง เพราะว่ากำลังก้าวเข้าสู่เดือนใหม่และปีใหม่อีกไม่กี่เดือนนี้นะคะ มันจะเกิดอะไรบางอย่างที่ขยับขยายเหมือนกับว่าคุณกำลังที่จะอดทนรับมือกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลง อดทนรับมือกับการที่จะกล้าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความเสี่ยงเพื่อความท้าทายสู่อนาคตการโยกย้ายที่ดีกว่าของชีวิตด้วย สวยงามมากๆ ขอสิ่งที่ไพ่จะบอกกับทุกๆคนในสำหรับนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหัน คุณกำลังได้พบเจอพบรักการตกหลุมรักจากใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณ บางท่านกำลังได้พบเจอพลังงานของความผูกพันของ ของบ้านที่คุณตามหา หรือสิ่งบางสิ่งที่คุณตามหาไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสวยงามมากที่สุด Nine of Pentacles ขึ้นสองใบนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จมากๆ จงเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะ คุณจะโสดแบบมีคุณค่าที่สุดเลย โสดแบบมีความสุข โสดแบบงดงามที่สุดเลยนะคะ โสดแบบประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง เป็นอิสรภาพของชีวิต Five of Wands นะคะ เชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึก Nine of Cups ขึ้นสองใบทุกคน คุณรู้ไหมคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณคือ The Empress คุณคือ The Emperor คุณมีเสน่ห์มาก คุณกำลังได้ได้ตัดสินใจกับอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิต เป็นความท้าทายใหม่ๆของชีวิต สิ่งที่คุณรู้สึกว่าจะเกิดขึ้น สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้น แต่ความคิดของเราอาจจะมีความกังวลความกลัวว่า เอ๊ะ จะใช่หรือเปล่านะ จะเกิดขึ้นหรือเปล่า เราจะทำได้ไหม เราจะไปต่อในความสำเร็จนั้นหรือเปล่า คุณไปได้แน่นอน เพราะว่าคุณกำลังรู้สึกว่าคุณ คุณกำลังถูกเติมเต็มว่าได้รับสิ่งสิ่งนั้นแล้วจริงๆนะคะ จงอธิษฐานในสิ่งที่คุณรอ จงเชื่อมั่นในความฝันของคุณ และคุณจะต้องต่อสู้กับตัวเอง แข่งขันกับตัวเองให้ได้ เพื่อนำไปสู่ทิศทางของสิ่งที่ดีกว่า Four of Pentacles สิ่งที่เป็นลบๆ สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณ สิ่งใดที่เป็น เอ่อ เป้าหมายที่สำเร็จมากกว่าผลักออกไปนะคะ วางแผนให้ดีในเรื่องของการเงินนะคะ วาง วางแผนให้ดีในเรื่องของสุขภาพการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ความรักนั้นที่จะรักในการใส่ใจตัวเอง รักในการใส่ใจเรื่องสุขภาพของตัวเองนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลย Nine of ทุกคนขึ้นสองใบ เก้าดาบขึ้นสองใบ คือสิ่งที่ ย้ำยืนยันว่าบางอย่างที่คุณกำลัง คิดกำลังขัดแย้งกับตัวเอง มันเป็นบางสิ่งที่ทำร้ายเราโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือว่าสะสม เพราะฉะนั้นออกมาจากสิ่งสิ่งนั้น ผ่อนคลายกับตัวเองไม่เก็บกักตัวเองอยู่ที่เดิมนะทำให้เรารู้สึกเบื่อทำให้เรารู้สึกนอยทำให้เรารู้สึกว่าคิดมากแล้วก็กังวล Page of Pentacles คุณเป็นผู้ถือโอกาสแห่งความสำเร็จอยู่ในตอนนี้เวลานี้ทุกคนกำลังเติบโตมากๆ ทุกคนกำลังเติบโตสู่ในทิศทางเล็กๆน้อยๆตัวเองไปสู่ในทิศทางในด้านอื่นๆ กว่าเราจะรอในการเติบโตของต้นกล้าหรือว่าดอกไม้ ย่อมใช้เวลาและมีคุณค่ามากๆ เพราะฉะนั้นความคิดสร้างสรรค์ไอเดียของคุณความเป็นตัวตนของคุณกำลังนำพาให้คุณได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายสู่ความสำเร็จในทิศทางใหม่ๆของชีวิต The Sun มันคือสิ่งใหม่ มันคือชีวิตใหม่ มันคือโอกาสใหม่ๆ มันคือมันคือเส้นทางใหม่ๆที่ถูกเปิดออกให้คุณได้คว้าสิ่งนั้น ให้คุณได้มองเห็นสิ่งสิ่งนั้น คุณจะมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวเอง คุณจะตระหนักอะไรบางอย่างในตัวเอง คุณจะตื่นรู้บางอย่างในตัวเอง คุณอาจจะมีพลังแบบอยู่ๆ คุณอาจจะมีพลังในการกล้าทำสิ่งนั้น เริ่มต้นสิ่งนั้น Temperance ขึ้นสองครั้ง เริ่มต้นสิ่งนั้น เห็นทรายสัญญาณอะไรบางอย่างในในสิ่งที่แบบสนใจ ในสิ่งที่ชอบ ในสิ่งที่ที่ทำให้คุณมีความสุข หาคลื่นพลังงานที่เป็นพลังงานสีขาวของคุณ อย่าลืมว่าคุณคือใคร อย่าลืมว่า Six of Wands สวยงามมากๆ อย่าลืมว่าคุณกำลังโยกย้ายไปสู่ความสำเร็จ อย่าลืมว่าคุณคือ ชัยชนะของตัวตนของคุณ คุณคือผู้ที่สร้างความสำเร็จด้วยความสามารถของคุณจริงๆ ได้มาอย่างภาคภูมิใจ ด้วยถ้วยรางวัล ด้วยความสำเร็จ ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงาน ด้วยการเติบโต ด้วยสัญญาณของความสำเร็จ คุณกำลังเดินก้าวเข้าสู่เส้นชัยของคุณจริงๆ นะคะ สวยงามมากๆเลย สวยงามมากๆที่สุด นะคะ ไม่รู้จะพูดคำว่าสวยงามมากๆแค่ไหนอะไรยังไง แต่ว่าคือแบบเป็นสิ่งที่ พิเศษมากๆนะคะ ทุกทุกคน สักครู่นะคะทุกคน ไพ่หล่นนะคะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาต ทีนี้ เมื่อสักครู่เห็น ไพ่ เหมือนมีความเป็นสีม่วงนะคะ The Lovers เกิดขึ้นค่ะ ความรักความผูกพันของคุณกำลังจะมา เหมือนคุณกำลังได้ได้ได้มีความรักความโรแมนติกของความรักความผูกพันของใครบางคนที่กำลังมาหาคุณนะคะ คุณกำลังกำลังมีคู่แท้คู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน คุณกำลังมีคู่ความรักโรแมนติกมากๆ คู่ที่เติบโตไปด้วยกันนะคะ ความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้น การแต่งงานสร้างครอบครัว คือ คือพลังพิเศษมากๆทุกคน Gifts คุณกำลังได้รับของขวัญนะคะ คุณกำลังได้ประสบความสำเร็จระฆัง ระฆังวิวาห์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ หรือว่าการถูกประกาศ การได้รับข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้น Mountain Major Challenge กำลังท้าทายคุณ Trust your intuition เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ สัญชาตญาณบอกคุณ สัญชาตญาณกำลังบอกคุณ บอกทิศทางการตัดสินใจ บอกพลังงานในความสูงคุณ vacation คุณกำลังได้เดินทาง คุณกำลังได้เดินทางไปสถานที่ที่คุณรู้สึกมีความสุขและพิเศษมากๆ คุณกำลังได้เดินทางไปยังสถานที่ที่คุณรู้สึกอบอุ่นและคุ้นเคยเป็นตัวของตัวคุณเอง เหมือนกลับไปยังบ้านหรือกลับไปยังสถานที่ที่คุ้นเคยมานานแสนนานมากๆ พบเจอผู้คนหรือว่ากำลังได้เดินทางไปสู่อิสรภาพของการพักผ่อนนะ อาจจะมีการพักผ่อนเกิดขึ้นเวลาสั้นๆนะคะ vacation เกิดขึ้น หรือกำลังพบเจอใครบางคน หรือว่าได้เฉลิมฉลองเดินทางท่องเที่ยว โรแมนติกกับความรักคนรัก การเงินของคุณกำลังจะมา จะมีเงินเข้ามาหาคุณ คุณกำลัง success ในเรื่องของการเงินความสำเร็จเป้าหมายที่คุณรอกำลังจะเกิดขึ้น ปัญหาของคุณจะถูกแก้ไขมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างคือสวยงามมากๆ คุณกำลังได้รับการติดต่อจากเพื่อน หรือว่าจากพลังงานเก่าๆ หรือเพื่อนเก่า หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับคำแนะนำหรือว่า กำลังได้ คำตอบหรือว่าได้มีที่ปรึกษาในใน ในประเด็นที่คุณเจออยู่นั้นจากเพื่อนหรือว่าคนสนิทนะคะ คุณจะมีกระเป๋าเงินที่ที่สองที่สามตามมา a new job นะคะ ที่เกิดขึ้นสำคัญมากๆ งานใหม่ job ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน เพราะว่าเราก้าวเข้าสู่ยุคที่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น you are on the right path อะไรบางอย่างกำลังทำให้เราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ แล้วก็ช่องทางการหาเงินทำเงินใหม่ๆนะคะ แล้วก็การโยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่ๆ เชื่อว่าคำว่า The Empress คือ action ความอุดมสมบูรณ์นะ creation creation บางอย่างในตัวเราหรือว่าความเป็นตัวตนของคุณ ส่งสะท้อนในเรื่องของการเงินการงานการเติบโต เพราะฉะนั้นเชื่อใน intuition ของคุณนะคะ สวยงามมากๆที่สุดเลย ว้าว ทีนี้มาดูคำตอบของทุกๆคนในไพ่สำหรับนี้ขอคำตอบของทุกๆคนค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นขอคำตอบให้กับทุกๆคน trust เชื่อ เชื่อในตัวตนของคุณ เชื่อใน intuition ของคุณ romance ความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความรักกำลังจะมา คุณจะถูกเซอร์ไพรส์ คุณจะถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน คุณจะถูกเซอร์ไพรส์จากความรักคนรัก คุณกำลังโชคดีมากทุกคน แล้วก็ คุณกำลังประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณรอ นี่คือไพ่ที่หล่นมาทุกคน ทุกคน นี่คือไพ่ที่หล่นมา say yes ค่ะ yes ใช่ คำตอบคือใช่ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเจอคนรักความรัก forgiveness การให้อภัย ปลดล็อกปล่อยวาง อะไรบางอย่างที่คุณติดอยู่ Ask your angel คุณมีนางฟ้าที่ไกด์ให้คุณอยู่ ปกป้องคุณ ไกด์ให้กับคุณได้เข้าใจกับพลังงานอะไรบางอย่างของคำว่าอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ abundance ขึ้นสองใบนะคะ คุณคือผู้สร้าง คุณคือ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ เพราะว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขมากๆ นี่คือสัญญาณที่สวยงามมากๆเลยนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Take action perfect timing เชื่อว่ากำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณให้คุณได้ ได้เหมือนขยับอะไรบางอย่างในตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลากระตุ้นตัวเองแล้ว ถึงเวลาที่จะหา passion ให้กับตัวเอง ถึงเวลาที่จะได้เดินทาง ถึงเวลาที่ตัดสินใจในสิ่งสิ่งนั้นแล้ว ถึงเวลาที่จะปลดล็อกตัวเองแล้วแบบนี้เช่นกัน หรือใครบางคนกำลัง take action คุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าพลังงานสวยงามที่สุดเลยค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ใส่ใจในตัวเอง ออกจากอะไรเดิมๆเก่าๆนะคะ ทำอะไรใหม่ๆ แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตคือ ศิลปะ นะคะ ชีวิตคือธรรมชาติ ชีวิตคือความสุขจริงๆ วันนี้สวัสดีค่ะ